สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวจันทร์ปภัทร บัวเทพ จากวิทยาลัยอาชีวศึกษาจันทร์รวี ขอนำเสนอผลงานวิจัยเรื่อง การปรับเปลี่ยนพฤติกรรม การออมเงินของนักเรียนนักศึกษา วิทยาลัยอาชีวศึกษาจันทร์รวี ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีวัตถุประสงค์ของงานวิจัยครั้งนี้ ดังนี้ค่ะ หนึ่ง เพื่อสร้างวินัยในการใช้จ่ายเงินทุนของนักเรียนนักศึกษาของวิทยาลัยอาชีวศึกษาจันทร์รวี สอง เพื่อสร้างทักษะให้นักเรียนนักศึกษาของวิทยาลัยอาชีวศึกษาจันทร์รวี มีการวางแผนการใช้เงินได้อย่างชาญฉลาด และ สาม เพื่อสร้างความตระหนักรู้ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้จ่ายเงินของนักเรียนนักศึกษาของวิทยาลัยอาชีวศึกษาจันทร์รวี ผู้วิจัยคาดหวังว่า นักเรียนนักศึกษาที่ผ่านกระบวนการบ่มเพาะทักษะการบริหารจัดการการเงิน ภายใต้ระบบดูแลผู้เรียนของวิทยาลัยอาชีวศึกษาจันทร์รวี จะทำให้นักเรียนนักศึกษาเกิดการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้จ่ายเงิน ทำให้มีเงินออมมากกว่าร้อยละสิบของรายรับ ส่งผลให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี สามารถดูแลตนเองและครอบครัวได้อย่างดีในอนาคต การวิจัยครั้งนี้มีประชากรกลุ่มเป้าหมาย คือ นักเรียนนักศึกษา วิทยาลัยอาชีวศึกษาจันทร์รวี ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน หนึ่งร้อยสามสิบ คน กลุ่มตัวอย่างจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบ คน ซึ่งแบ่งตามกลุ่มที่มีแหล่งรายได้หลักเป็น สาม กลุ่ม ได้แก่ กลุ่มที่หนึ่ง รายได้หลักจากกองทุนเสมอภาคเพื่อการศึกษา หรือกสศ จำนวน ห้าสิบห้า คน กลุ่มที่สอง รายได้จากกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษา หรือกยศ จำนวน หกสิบ คน กลุ่มที่สาม รายได้หลักจากผู้ปกครอง จำนวน สิบห้า คน ระยะเวลาที่ใช้ในการศึกษาวิจัยครั้งนี้คือระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้วิจัยได้ออกแบบระบบดูแลผู้เรียนด้านการเงิน โดยมีการดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง สำรวจพฤติกรรมการออมเงินและทักษะการออมเงินของนักเรียนในวิทยาลัย โดยแบ่งกลุ่มนักเรียนออกเป็น สาม กลุ่ม ดังนี้ กลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มไว้ใจ เป็นกลุ่มนักเรียนที่มีเงินออมแล้ว แต่ยังขาดทักษะด้านการจัดสรรเงินออม และการนำเงินออมไปต่อยอดได้อย่างเหมาะสม โดยมีเป้าหมายการออมเงินอย่างน้อย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายรับ กลุ่มนี้มีจำนวนอยู่ สี่สิบห้า คน กลุ่มที่สอง เป็นกลุ่มห่วงใย เป็นกลุ่มที่ไม่มีเงินออมเนื่องจากพฤติกรรมส่วนตัวของนักเรียนเอง เช่น พฤติกรรมการใช้จ่ายเงินฟุ่มเฟือย กลุ่มนี้ได้กำหนดเป้าหมายการออมเงินอย่างน้อย สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายรับ มีจำนวน เจ็ดสิบห้า คน และกลุ่มที่สาม กลุ่มใกล้ชิด เป็นกลุ่มที่ไม่มีเงินออมเนื่องจากมีภาระจากครอบครัว โดยกลุ่มนี้ได้กำหนดเป้าหมายการออมเงินอย่างน้อย ห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายรับ ในกลุ่มนี้นอกจากการให้ความรู้แก่นักศึกษาแล้ว ยังต้องให้ความรู้และทำความเข้าใจ ในการให้ความสำคัญด้านการออมเงินให้กับผู้ปกครองของนักศึกษาร่วมด้วย กลุ่มนี้มีจำนวนอยู่ สิบ คน หลังจากสำรวจพฤติกรรมและแบ่งกลุ่มแล้ว ได้ดำเนินกิจกรรมส่งเสริมความรู้และทักษะด้านการออมผ่านกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ค่ะ หนึ่ง กิจกรรมส่งเสริมภาวะผู้นำด้านการออมเงิน ถ่ายทอดความรู้ด้านการออมเงินผ่านช่องทางออนไลน์ สอง กิจกรรมสร้างความสมดุลทางการเงินด้วยหลักเศรษฐกิจพอเพียง มีการอบรมวางแผนทางการเงิน อบรมการทำบัญชีรายรับรายจ่าย และการจัดทำออมสินและปฏิทินออมเงินจากวัสดุเหลือใช้ สาม จัดกิจกรรมสร้างวินัยทางการเงิน โดยนักเรียนนักศึกษาที่เข้าร่วมโครงการจะต้องจัดส่งสมุดบัญชีให้ครูที่ปรึกษา เพื่อรับคำแนะนำเรื่องการใช้เงินในแต่ละเดือน และมีแกนนำคอยช่วยกระตุ้นและติดตามพฤติกรรมการออมเงินเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอ กิจกรรมที่สาม เป็นกิจกรรมส่งเสริมความรู้ในการนำเงินออมไปต่อยอดอย่างเหมาะสม ผ่านกิจกรรมส่งเสริมทักษะความรู้ด้านการลงทุน และกิจกรรมส่งเสริมทักษะการเป็นผู้ประกอบการ จากการติดตามผลการทำบัญชีรายรับรายจ่ายและการใช้เงินของนักเรียนทุนแต่ละกลุ่มทั้งหมด สาม เดือน ได้ผลดังนี้ค่ะ เดือนที่หนึ่ง จากนักเรียน หนึ่งร้อยสามสิบ คน พบว่ามีนักเรียนที่มีเงินออมตามเป้าหมายที่ตั้งไว้จำนวน สี่สิบสาม คน คิดเป็นร้อยละ สามสิบสาม เดือนที่สอง แกนนำนักศึกษาได้คอยกระตุ้นติดตามอย่างใกล้ชิดมากขึ้น โดยเจาะไปในแต่ละกลุ่ม พบว่านักเรียนทุกคนสามารถออมเงินได้ตามเป้าหมาย คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย และเดือนที่สาม แกนนำนักศึกษาได้ลดการกระตุ้นอย่างใกล้ชิดลง เพื่อให้นักเรียนได้สร้างวินัยในตนเอง พบว่านักเรียนทุกคนยังสามารถออมเงินได้ตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย เพื่อให้การขยายผลเป็นไปอย่างต่อเนื่องอย่างยั่งยืน ผู้วิจัยมีข้อเสนอแนะดังนี้ค่ะ หนึ่ง มีการกระตุ้นการออมอย่างสม่ำเสมอ โดยกำหนดให้นักเรียนจัดทำบัญชีรายรับรายจ่าย และสรุปผลในทุกๆเดือน สอง มีที่ปรึกษาทางด้านการเงิน สาม จัดตั้งธนาคารโรงเรียน สี่ ขยายผลไปยังผู้ปกครอง โดยมีการจัดประชุม เพื่อให้ผู้ปกครองได้รับฟังความคิดเห็น และเป้าหมายการออมเงินของนักเรียนค่ะ ผู้วิจัยหวังเป็นอย่างยิ่งว่า งานวิจัยครั้งนี้จะเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาและต่อตัวผู้เรียนให้สามารถใช้เงินทุนให้เกิดประโยชน์สูงสุด ขอขอบคุณค่ะ